I don't wanna be the mean guy. I don't wanna be the one to be the one to drink the lean like. I don't wanna know the scene like. I ain't tryna be with everybody else tryna be like. I just wanna live a free life. In a motherfucking soul that can say I need a rewrite.
โอเคครับ ลูกสูบก็ ควานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาประกอบเครื่องกันนะ
ฝากถึงพองนั่งลายด้วยนะ
ใครมันคนอะไรคนน่องลายมัน ซีรวดใหม่ด้วยนะ อะไรของมัน คนน่องลาย ไปแล้วนะสมองสมองมัน
กินจนสมองรวนแล้ว
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวไปเทียบดู
ชาโดยไฟดิ
ไอ้นี่เลยครับวงล้อนะสีทองนะครับ
ไอ้ไฟนี่มันเกยจริง เกย เกยอะไร เกยอะไรครับ ผมฉลาด
เพราะว่าล้อหน้ามันดูเก่าแล้วนะครับ เดี๋ยวจัดสภาพให้เขาหน่อยครับ
เว้ยไอหวานเปียก
ดูขี้กากขึ้นนะ
ไอ้ไฟเว้ย
ดูเอาครับ เดี๋ยวมาชมตอนตัวรถเสร็จกันเลยครับ เดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพให้ชมนะครับ ว่าจะออกมาสวยงาม
พี่ไม่ให้เองแตะเลย
กว่าเดิมไหมครับ ตามท้องเรื่องไหมครับ โอเคครับ
เองก็รู้อยู่มันมันเหลี่ยมแค่ไหน
let's go เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับเป็นไงครับประกอบเครื่อง
พี่ให้เองตลอดปริมาณที่เอามาวันนี้เองนี่ก็ให้เองขับ
ยังดูมัน โอเคครับ ก็ FC มาหาจากสุราษฎร์ธานีครับ ก็สนามกมสิบแปดรู้กันครับ โอ้
สวัสดีครับน้อง
โห ใส่ก่อนกูไม่ได้นะกูต้องเอาออกนะกูต้องตัดนะฉากนี้ครับ
เออแค่นี้
ก็ตะกี้นี่โทร แชทหาบุญมีนะ ดีใจใหญ่เลยนะครับ โอ้ครับ จากไหนนะ สุราษฎร์
ครับ
อืมมาไกลนะยิงก็เป็นลูกหลานอยู่ข้างบ้านนี่แหละครับเขา ย้ายบ้านนะ ไปอยู่ที่นั่น <laughs> อีกแล้วทีนี้ต้องตัดออกนะครับท่านผู้ชม เห็นไม่ได้นะตูดขาวนะ โอเคครับก็ ตอนนี้ผมมาดูโซนิกเหมือนกัน
ตูดสุราษฎร์ไปอย่างนี้เองแล้วครับ
ว่า ทำไงกันบ้างครับ เขาชอบ มีโซนิกที่บ้านนะ ก็มาเป็นแนวทางเลยคันนี้ก็กำลังบิ้วอยู่พอดีครับ คือเดี๋ยวล้อเขาลายเว้ยเอาขึ้นไปก่อน อืม ฮะ ลูกสูบแหละไม่ใช่ลูกกระโปงเอ้ยไม่เออ เฮ้ยไม่ได้อีกแล้วเอาอีกแล้ว
บอกบอกคนอื่นแล้ว
เดี๋ยวจะบอกว่าไงเพื่อนๆดูอยู่เนี่ย ที่นู่นน่ะ ฮะ
บอกไปสิว่าเพื่อนเขา
เออ ฝากติดตามด้วยบอกเขา
ฝากติดตามด้วยฝากติดตามช่างต้อมนอกกระแสด้วยนะครับ
อ๋อครับฝากติดตามด้วยนะครับ FC ทางสุราษฎร์ครับ บางทีได้อาจไปเยี่ยมทางโน้นนะครับ
นะช่างต้อม
ไม่มีอะไรก็นี่แหละทำเดี๋ยว จัดสภาพให้เขาหน่อยครับ เดี๋ยวมาดูตอน โดน <laughs> มันไวยิ่งหายเลยให้ให้ลุงยุ้ยก็ได้ เดี๋ยวไปตัดครับ
มาดูตอนเสร็จแล้ว
เดี๋ยวค่อยชมตอนเสร็จครับ เดี๋ยวจะ intro ดนตรี sound ฮิปฮอป สวยๆหล่อๆให้ชมครับรถคันนี้ว่าจะเป็นไงครับ นี่รถเลยนี่ก็สุราษฎร์เหมือนกันนะครับ โอเคครับ โอเคครับ FC จากสุราษฎร์ครับ ของประวัติเปียกนะให้ลองรถนะ เฮ้ยพ่อพ่อไม่ให้ลองเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อไม่ให้ขับเว้ยโดนด่าเว้ยไปไปไป
เดี๋ยวโดนด่า
อดครับ
เมื่อวานเปลี่ยนให้ขับหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนพ่อไม่ขับรถใครนะเว้ย
อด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 
เดี๋ยวน้าโดนด่าอีกนะ
อดขับครับ
โอ้ตายเลย
เป็นอันแห้วนะครับงานนี้
เป็นบุญแล้วก็ได้นั่งเข้ามาที่หวานเปียก
เออ
โอ้ย
เออ
เขาก็ ทำเว็บร้อยสิบไงวันนั้น
อืม
ให้ทำโช้คหลังให้อยู่โช้คนะแต่เขาไม่ขับรถใครครับ
อืมพ่อไม่ให้ขับอดครับ
นี่ครับ เดี๋ยวค่อยไปติดตามชมผลงานคันนี้ครับ เดี๋ยวถ่ายเยอะก็เปลืองเมนนะครับถ่ายเรื่อยเปื่อยนะแต่ว่าเขา
อืม
FC ก็บอกว่าสนุกสนานพี่มันเขาก็ทำอย่างนี้กันหมดเลยก็เลยถ่ายถ่ายหน่อยมีเด็กมีอะไรนะครับโอเคครับผู้ชม
Two thousand years later.
ไปแล้วคนดัง TikTok โอ้ยโอ้ยดู
ครับ
character ของเขา โหด หรือว่าห่านเอาโดน เนี่ยดูนี่น่าจะโดนเซ็นเซอร์รู้แล้วเมื่อวานเปียกได้มาจากใครสามชุด ใช่
ขอบคุณครับพี่
โอเคขอยาสูบอีกนะโอ้ยนี่
สองมวนครับ
โอ้ออกสื่อได้ไหมครับยาสูบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะท่านผู้ชม
ขอยาสูบ
คนดู อืม ออกทุกคลิปออกทุกเฟรมเดี๋ยวมันนี่ก็ร่อนจังครับได้รถใหม่นะ
โอ้ยล้อสวยว่ะ
โอ้เดี๋ยวก็ลืมพี่ไปแล้วมีแต่คนรวยๆนะ มีแต่คนเศรษฐีลืมช่างต้อมไปแล้วทุกคน คนดู
ไหนดูอะไร
โอเคครับก็หาของฝาก หาหาของฝากให้หลานไงเขาอยากได้ หายาง เส้นเล็กๆให้เขาหน่อยครับ มาดูสมบัติคลังรถด้วยนะมีอะไรบ้าง
ของรถของช่างต้อมนอกกระแสครับ
ของช่างต้อมนอกกันเลยนะโอ้สุดยอดมากเลยครับผมโอ้โห โอ้ล้อแม็ก ไอ้คิวรถ
นี่ครับเข้ามาเลยครับเข้ามาดูรถนะครับเข้ามาเลย
มาเข้า มาเลยครับเข้ามาดูเลยครับ
โอ้ยสุดมากเลยอ่ะโอ้โห
อืม จัด โอ้โห สดสดอันนี้จะใส่ให้เขาอยู่
นี่ครับ
ได้ยาง แจกยาง เอฟ วี เอฟ ซี นะมีที่ไหน
แจกยาง FC มาเยือนที่อรุณทรนะครับ
เลื่อนอ่ะ นะเอ้ยอันนี้เส้นนี้จะใส่ให้เขา เออเส้นไหนไปหาดูกัน
แล้วมียางเส้น
เนี่ย พ่อไปก็ทำมา
อืม
ปิดคลิปก่อนครับ
ไหนดูกันไหนดูกันไหน
นี่ของใครอ่ะ ท่อนี่ของใครอ่ะ
ไปดูคันนี้เหรอ คันนี้ด้วยใช่ป่ะเออเดี๋ยวเคสออกไปให้ดูนะแป๊บหนึ่งมันรกอยู่
ท่อนี่ของใครอ่ะ
ของรถอารมณ์ ระวังงูโดดกัดคอหนูโดดกัดคอนะ
นี่เหรอ
มีดิหนูด้วยโดดกัดคอหนูตัว
นี่ครับ น้าต้อมให้ยางไปเปลี่ยนรถครับ ดีไหมครับ FC จากสุราษฎร์มาเยือนหาช่างต้อมนอกกระแสครับ ติดตามจาก YouTube มาครับ ขอบคุณช่างต้อมครับ มาเยือนอรุณทรครับจากสุราษฎร์
อืม
เอารถออกครับพี่เอารถออก เอาออกหมดเลยเหรอตั้มเฮ้ยนั่งคนละคันเลยนั่งคนละคันเลย นั่งคนละคันเลย นั่งนี่รวมนี้เหรอตั้มนั่งคนละคันเลยเนี่ย สามคนสี่คนนั่งคนละคันเลย ในเรื่องนี้ที่ฝั่งนี้เลย
ก็คอมเนี่ย ก็ไม่ใช่หรอกคันนี้
โคตรคืออะครับทุกคน
เหม็งใช่ชั่ว
ดูเด็ดไอดอล
ชาติเชื้อ
จันหา
ขอก่อนเต็มหน่อย
เหม็งใช่ชั่วชาติเชื้อเจ้ากรุงจีนเหม็งเมามั่วชั่วช้าเสือกนินทากันนั่นทั้งแฟดทั้งตึกแดงตรงสิบเอ็ด ใช่จะเมาทุกวี่วันหาไม่ได้
ชาติกำเนิดเกิดไซใช่ไหม
ชั่วผิดเพราะ ชั่วผิดเพราะว่าอดีตช้ำมันฝังใจชาติกำเนิดเกิดใจใช่ไม่ดีเชื้อพระวงศ์ขององค์พระเจ้าฮ่องเต้ เจ้าภูเร่นั่นหรือเทียบบ่ได้กรุงจีนเก่าก่อนอยุธยเยศนั่นไซจีนใช่ไหนเราจะแน่เจ้าแซ่แม่ง
ก็เป็นการในประสบการณ์ชีวิตของแกที่ผ่านมานะครับ
กรุงจีน
ขอกรอีกกรนึงได้ไหมครับ
ก็
คนสวยลำพูนใจบุญเชียงใหม่ไวไฟลำปาง
ไปปีนี้เท่าไหร่อะปู่
กล้องอยู่โน่น
แม่ลังเมืองแพร่ตอแหลอุตรดิตถ์
กล้องอยู่นู่น
ดัดจริตพิษณุโลกโสโครกปรโพคนโตลพบุรีอับนครปฐมพ่ออีสานปากหวานและแสนดีต้องคนอุรุนทรกวย
นี่ขออีกครับขออีกครับ
อันสุรา
ขออีกครับขออีก
อันสุราเมรัยหมาไม่แดก
อ่าอ่าอ่านี่นะ
อันสุราเมรัยหมาไม่แดก แต่คนแปลกแดกได้ไม่อายหมา กูก็แปลกแดกด้วยช่วยละวาไม่อายหมาไม่กลัวแปลกแดกเข้าไปตายตายตายลูกเดียวตายตายตายลูกเดียวตายตายตายลูกเดียว
ไข่ได้กับได้ ขอแบบขอบคุณครับ
อะไรนะ หนูว่าอะไร
ไปอี้ก่อน
ไปอี้เหรอก็อ้างไง เดี๋ยวไปดูดิพาเขาไปชมรถดิเป็นไงเดี๋ยวเขาจะกลับแล้วช้า
เลย
เดี๋ยวครับว่าโอ้
รถใหม่ชมเองไปชมเอง
โหนึกว่าเมาขี่ลูกหมาป่า ยังไม่อาบน้ำอีกป่านนี้โอ้ยผมยังไม่ได้หวีนักเลงอีกโอ้ตายแล้ว ไอ้คูเปอร์ มันกระโดดน้ำแดง
สวัสดีครับท่านผู้ชม
อืม
สวัสดีครับ
โน่นโน่นโน่นยังไม่ได้รีวิวก็หลายคันนะ
อยากได้อยากได้
วิบากอีกทุกคนช้ามาดูนี่นี่ เป็นไง
เลือด
นี่ครับรถผมทั้งหมดนะ
โอ้บ้านสวยมากเลย
สวยตรงไหนเนี่ย
สวยมากมั้ง
เหมือนไม่ได้เข้ามาทีเลยชานะ
อืมอืมอืมเข้ามาเยี่ยมทุกครั้ง
ผมก็ไม่ได้หวี ดูอะไรโอ้ย
ยางไม่มีเส้น
มีมีครบเนี่ยยางมันมีแม็กมีชุดหนึ่ง
หมายถึงว่าห้าสิบทับร้อย
อืม โอ้ไม่มีมีแค่นี้แล้วอันนั้นมียางจักรยาน
เอามาตามมาเลย
อืม
เยอะค่ะ
อะไรของเขา
เอาไปใส่ส่วนแบ่งหมดเลย
ไปเดี๋ยวไปทำอย่างอื่นกันต่อ เราไม่ลืมกด
เอาก็ก็
เมื่อกี้ลูกอะไรนะเขาถามบอกเขาดิ
เมื่อกี้ลูกอะไรอะลูกโม่ง ไม่ใช่ลูกโม่ง
ลูกอะไรนะ ลูกโม่งมัน
พี่อะถามว่าเองอะลูกใครเองอะลูกพ่อต้อม
เออ
อ๋อ
อ๋อโอ้ชายไปละสมองสมองทุกคน
อ๋อ อ๋อ เข้าใจไหม
อืม โอเคครับขับแก๊บก็รวยอย่างนี้ครับไปดูครับท่านผู้ชมรถใหม่นะเดี๋ยว วันหน้าเฮ้ยหรือวันหลังอ่ะ ค่อยมารีวิวครับโอ้โห ลงหัวกลับอีก
Throw your hands up if you with it.
อัพไซด์ดาวนะครับ
Drop it.
โอ้ยต้องเปลี่ยนปั๊มแล้วมั้งเนี่ย โอ้เครื่องแดง โอ้ยโก เจ็ดโด โมริโอ มัด โอเคครับ อืมเดี๋ยวค่อยไปชมอย่างอื่นกันต่องามบ่ อืมกระจีบ รถแต่สมจากอุลุดสิ มันหน้าตาเหมือนในนี่นะ เค ที เอ็ม เลยนะเนี่ย อืมตายแล้วบิ๊กไบ เคปลา คาร์บอน จี พี เอ็กซ์ ใช่ป่ะ จี พี เอ็กซ์ สองร้อยซีซีครับ โอเคครับเดี๋ยวค่อยไปชมอย่างอื่นกันต่อนะครับโอเค let's go โอเคครับถ้าเป็นสิริมงคลครับต้องมาให้ ลูกพี่ใหญ่หรืออะไรครับเอาบุโซเพื่อนหรือแก่แล้วนะ เจิมซะหน่อยครับลองขับหน่อยได้ไหมเด็ก เมื่อวานเปียกถือกล้องให้หน่อยดิ ง่อยง่อยแดงอีก ต้องท่องนะโมไหมเนี่ย
ผมทีเดียวเป็นไง
น้องๆดูเรือนใหม่ ดูเรือนใหม่ เออเรือนใหม่มันสวยนะ
ไม้น่ะ สับเป็นไป
ไม่สับตีนแตกไว้
ไปพี่เจนออกแล้วเหรอ กี่ป่ะ ต่อไปปะ
นะโม
ดูเข้าไว้นะน้อง คาร์บอนเนี่ยนะถังน้ำมัน
แมวหน้า
เกือบเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วนะครับน้อง
เกือบแล้วที ไม่ใช่คนเป็นศพนะแมวนะ ก็ขี่ดีอยู่นะ
น้ำมันจะหมดนะ
ทุกคนอุ้ยใกล้เกินไปมั้งนะ
แต่หน้าปัดผมว่าแม่งสวยนะถ้าพูดจริงๆ
พวกเขาเติมน้ำมันให้เต็มถังเลยนะกระพริบกระพริบเลย เป็นไงอาร์
จะกลับติดกันหมดแล้ว
สิบห้า บอกแล้วเอาออกออกอะไรเห็นพม่าออกหรือเปล่า อาร์ สิบห้า นะ
ไม่ไม่ใจใจใจอยากได้อยู่แล้ว ก็ก็คันนั่นแหละที่ผมบอกมาแหละ
ขี่มานานแล้วยังเนี่ย
เพิ่งออกจากศูนย์แม่งล้ำว่ะ
อืม
แม่งล้ำกว่าใคร ใช่ใช่มา
มันเสียอย่างเดียวแล้วเรื่องอะไรอ่ะ
มามามาเงียบๆแต่แต่แต่มาหนีง่าย
นี่ไหนดุ้ง เอาเอารุ่นนี้ไหม ฮะ
เอา อาร์ สิบห้า ในในในใจ อาร์ สิบห้า ตอนตอนนี้ครับ
โอ้
เล่นเล่น